ครัวปลาแดกมื้อนี้พาแม่บ้านมาเปลี่ยนหมายซิงหลิวเพิ่นครับพี่น้อง แต่งสายหน้าให้เพิ่นใหม่เรียบร้อย เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันว่าแต่งสายหน้าใหม่แล้วนี่เพิ่นสิได้วัดปลาใหญ่บ่มื้อนี้ จัดไป โอ้ โอ้ ยัง ยัง โอ้ แฮงบ่ แฮงบ่ ปลาใหญ่แล้วล่ะ แฮง โอ้ย ไอ้สูตรสายหน้า ไอ้ไก่อีกหน่อยดิ โอ้ย เว้าพันกันเลย เพิ่นได้วัดของใหญ่อีหลีครับพี่น้อง นี่ โอ้ เอาสองคันเลยบ่หัวหน้า เอาดึงขึ้นมาติล่ะ เออ บ่ได้ซอยเด้ สองมือติล่ะ สองมือ เออ สองมือ บ่หักดอกคัน ลุกขึ้น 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 เอานำบ่ได้เด้ ซอยตัวเองเด้ ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่บ่ โอ้ ตื่นเต้นละบัดนี้ครับพี่น้อง เอาได้บ่ เออ ปลากะมัง ปลากะมัง โอ้ ปลากะมังใหญ่ครับพี่น้อง แล้วค่อยๆ ลากเข้ามา ค่อยๆ ลากเข้ามา มือซ้าวเอา เออ อย่าตกน้ำเด้อ โอ้ ตื่นเต้นนำเพิ่นครับพี่น้อง เออ ผูกสายหน้าให้เพิ่นใหม่นี่แม่นได้เรื่องเลยเหรอครับพี่น้อง เฮ็ดเอาแล้ว เออ เอาคู่ตักเอา ทุนน่ะเบ้ย เอ้ย เออ โอ้ ปลากะมังใหญ่ แม่นปลากะมังอยู่บ่ โอ้ย บ่แม่นปลานวลจันทร์บ่ เอ้ย บ่แม่น บ่ผิด บ่แม่นปลาตะเพียนบ่
ไม่รู้
ใส่มันกันนะ โอ้ย ปลาตะเพียนครับพี่น้อง
ระวังเบ็ดดีดมือ
โอ้ย บ่แม่น บ่แม่น ปลาอีแป้งนั่นแหละ เออ ปลากะมังนั่นแหละ ปลาอีแป้ง
ถ้าตะเพียนมันต้องมีสีดำๆ ปะ
แม่น ปลาอีแป้งใหญ่ โอ้ สมหวังอีหลีมื้อนี้ สุดยอด หือ จังได๋ ติดบ่
ติด
โอ้ ปลาหยัง ปลาขาว
ปลาขาว
เออ ปลาขาวกับปลาขาวใหญ่เด้อ บ่สมพอกลับหรือบ่หัวหน้า แต่เป็นมันค่อยแล้วเด้ <laughs> ยังมันอยู่
อีกแป๊บนึง ให้แสงมันหมดก่อนไม่ได้เหรอ
โอ้โห เอาไปนั่นบ่ เอาผลงานมาเบิ่งแหน่ ตกปลาเบิดมื้อแล้ว ผู้เดียวสองคันพร้อมเด้อ โอ้ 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 บ่ธรรมดาตัวนี้มื้อนี้
นี่
โอ้ จักโต จักโต เอานำเบิ่งแหน่ โอ้ ปลาอีแป้งใหญ่พุ้นตัวนี้
สอง สี่
โอ้ ว่าเห็น ว่าแม่นได้ตัวเดียว บ่แม่นตัวนี้ ปลาอีแป้ง
ห้าตัว อุ้ย หกตัว
โอ้ ได้ปลาอีแป้งใหญ่หกตัวพุ้นบ่ อื้อหือ เฮ้ย ลาบปลาอีแป้งแลงนี่ โอ้ สุดยอด สุดยอด หมายนี่คือว่าเด็ดอยู่เด้อนะ ยาม <laughs> ยามแน่ๆ ล่ะ ไปไปไป มาแล้วก็เก็บเบ็ดกลับเลยไป